Beats Studio Pro อาจได้รับการเปิดตัวในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ iOS 16.6 และ iPadOS 16.6 เวอร์ชัน Public Beta 4 พร้อมอัปเดตแล้ว วิธีตั้งค่า iPhone ไม่ให้คนอื่นเปลี่ยนรหัส Passcode แอป Photo ใน iOS 7 จะสามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการซักรีดจากป้ายที่ติดบนเสื้อผ้า ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Beats Studio Pro อาจได้รับการเปิดตัวในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ หลังจาก Beats Studio Pro ถูกส่งไปหน่วยงาน FCC คณะกรรมการกลางกำกับดูแลกิจการสื่อสารของสหรัฐอเมริกา ซึ่งแสดงว่ากำหนดการเปิดตัวใกล้เข้ามาแล้ว และล่าสุดก็มีคนออกมาอ้างว่า Apple มีแผนเปิดตัววันที่ 19 กรกฎาคมนี้ ก่อนหน้านี้แหล่งข่าวรายเดียวกันเคยให้ข้อมูลที่แม่นยำมาแล้วเกี่ยวกับ Beats Studio Buds Plus และล่าสุดได้ออกมาอ้างว่า Beats Studio Pro จะได้รับการเปิดตัวในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ โดยมีให้เลือก4สีได้แก่ Black Navy Sandstone และ Deep Brown Beats Studio Pro ถูกคาดหวังว่าจะได้รับการปรับปรุงโหมด Active Noise Cancellation และ Transparency ด้วยชิปรุ่นใหม่ของ Apple และอาจรองรับคำสั่ง Hey Siri ที่ไม่มีใน Beats Studio 3 นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่จะวางจำหน่ายในราคาเดียวกับ Beats Studio 3 ซึ่งเปิดตัวที่ราคา 12,500 บาท แต่ปัจจุบันมีราคา 11,800 บาท ที่มา MacRumors iOS 16.6 และ iPadOS 16.6 เวอร์ชัน Public Beta 4 พร้อมอัปเดตแล้ว Apple ปล่อยระบบปฏิบัติการ iOS 16.6 และ iPadOS 16.6 เวอร์ชัน Public Beta 4 ออกมาให้อัปเดตแล้วสำหรับผู้ใช้งาน iPhone และ iPad ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple ซึ่งไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมรายปีแบบเวอร์ชันเบต้าของนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ผู้ใช้งานที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple สามารถรับการอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันเบต้าได้ที่ App Setting General Software Update Beta Update และเลือก iOS 16 Public Beta โดย iPhone หรือ iPad จะลงชื่อเข้าสู่ระบบด้วย Apple ID บัญชีเดียวกับที่ลงทะเบียนในโปรแกรมทดสอบของ Apple นอกจากนี้ watchOS 9.6 และ macOS Ventura 13.5 ก็ได้รับเวอร์ชันเบต้าใหม่ด้วยเช่นกัน แอป Photo ใน iOS 7 จะสามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการซักรีดจากป้ายที่ติดบนเสื้อผ้า iOS 7 จะเพิ่มความสามารถใหม่ให้กับแอปพลิเคชัน Photo โดยการให้ข้อมูลสัญลักษณ์ต่างๆ จากป้ายที่ติดบนเสื้อผ้า ซึ่งเป็นอีกความสามารถที่ใช้ประโยชน์จากฟีเจอร์ Visual Lookup ฟีเจอร์ Visual Lookup จะสามารถระบุสัญลักษณ์ต่างๆ บนป้ายของเสื้อผ้า จากนั้นจะให้คำอธิบายถึงวิธีซักรีดรวมถึงวิธีการดูแล ถนอมรักษาเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิของเครื่องซักผ้า การฟอกสี ข้อจำกัดในการอบผ้า และอุณหภูมิในการรีด นอกจากนี้ Visual Lookup ใน iOS 7 ยังสามารถระบุสัญลักษณ์ต่างๆ บนแผงหน้าจอของรถยนต์ และในอนาคตอาจครอบคลุมสัญลักษณ์ทั่วไปมากมาย ที่พบในชีวิตประจำวัน ที่มา MacRumors วิธีตั้งค่า iPhone ไม่ให้คนอื่นเปลี่ยนรหัส Passcode iPhone ถือเป็นอุปกรณ์ที่มีระบบความปลอดภัยที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่ง เพราะนอกจากจะมีระบบ Face ID แล้วยังมี Passcode ป้องกันอีกขั้นหนึ่ง แต่บางครั้งผู้ใช้ก็อาจเผลอเรอที่กดรหัส Passcode โดยไม่ได้ระแวดระวังว่ามีคนกำลังจ้องอยู่ และเมื่อได้จังหวะก็หยิบโทรศัพท์ของเรา และเปลี่ยนรหัส Passcode โดยที่เราไม่รู้ตัว คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า iPhone ไม่ให้คนอื่นมาแอบเปลี่ยนรหัส Passcode ซึ่งเทคนิคนี้จะเป็นการใช้ฟีเจอร์ Screen Time มาช่วย มาดูกันว่าทำอย่างไร วิธีตั้งค่า iPhone ไม่ให้คนอื่นมาแอบเปลี่ยนรหัส Passcode เข้าไปที่ Setting การตั้งค่า แตะที่ Screen Time
เวลาหน้าจอ
Content and Privacy Restriction จำกัดเนื้อหาและความเป็นส่วนตัว เปิด Toggle ที่ Content and Privacy Restriction สีเขียว เลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอเมนู Allow Change แตะที่ Passcode Change เลือก Don't Allow นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าลักษณะเดียวกันได้ในส่วนของบัญชี ด้วยการแตะที่ Account Change แล้วเลือก Don't Allow และการตั้งค่าล็อกบัญชีข้างต้น เมื่อกลับมาอย่างหน้า Apple ID จะเห็นว่า Apple ID เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเทาทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนรหัสต่างๆ ผ่านทาง Apple ID ได้นั่นเอง ที่มา igeekblog.com การใช้สมาร์ทโฟนแบบไม่ใส่เคสเป็นพฤติกรรมของคนรวย สมาร์ทโฟนกับเคสดูเหมือนจะเป็นอะไรคู่กัน เนื่องจากสามารถป้องกันรอยหรืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน เช่นทำตกหรือบางคนก็ใช้เคสเพื่อความสวยงาม หรือเป็นแฟชั่น อย่างไรก็ตาม มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจคือการใช้งานสมาร์ทโฟนแบบไม่ใส่เคส เป็นการแสดงออกความรวยด้วยเหมือนกัน เป็นที่สังเกตได้ว่าคนที่ร่ำรวยจะมีพฤติกรรมที่เหมือนกันหนึ่งอย่างก็คือใช้มือถือแบบไม่ใส่เคส อย่างอีลอน มัสก์ เจฟ เบโซ และเจซีต่างใช้มือถือแบบไม่ใส่เคสกันทั้งนั้น ไม่มีเคสไม่มีปัญหา เพราะมีตังค์ที่จะเปลี่ยนได้ โทมาอิ เซอร์แคริผู้อำนวยการโครงการ Fashion and Luxury MBA ของมหาวิทยาลัยนิวยอร์กกล่าวว่า สามารถสื่อถึงค่านิยมและชนชั้นได้ในระดับทั่วๆไป การใช้สมาร์ทโฟนโดยไม่ใส่เคส เป็นการแสดงความชื่นชม หรือชื่นชอบในดีไซน์ของตัวเครื่อง ตัวเครื่องที่สวยอยู่แล้วจะใส่เคสเพื่อปิดบังความสวยงามของมันไปทำไม เซอร์ดาริกล่าว เมลิซา เคเปดา นักบัญชีวัย 31 ปี ที่ทำหน้าจอของมือถือแตกมาหลายครั้ง แต่เธอก็ยังเลือกที่จะไม่ใส่เคส มันเป็นความสบายไม่ใส่เคสที่หนาเถอะทะทำให้พื้นที่ในกระเป๋ามีมากขึ้น อันที่จริง ฉันเพิ่งซื้อกระเป๋าใบที่เล็กๆ ที่แทบจะใส่ได้แค่บัตรประชาชน กุญแจและบัตรเครดิตเท่านั้น ซึ่งเธอเลือกที่จะไม่ใส่เคส เพราะเรื่องความสวยงามตัวเครื่อง จริงๆ แล้วในตลาดมีเคสหลายแบบที่สามารถทดแทนกระเป๋าเงินได้ แต่เศรษฐีมีพฤติกรรมที่ไม่พกกระเป๋าเงินสดเป็นปึกๆ หรือคนที่มีรถส่วนตัวไม่จำเป็นต้องพกบัตรสำหรับเดินทางด้วยรถสาธารณะแบบต่างๆ นอกจากนี้คนที่อาศัยในคอนโดอีกระดับก็ไม่จำเป็นต้องพกกุญแจมากมายทำให้ไม่ต้องกังวลว่าเครื่องจะเป็นรอยจากกุญแจ ดังนั้นเคสจึงไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับคนกลุ่มนี้ หากคุณเป็นคนรวย คุณแทบไม่ต้องมีสิ่งใดนอกจากสมาร์ทโฟน เพราะมันสามารถใช้แทนหลาย ๆ อย่างได้ เช่น การทำธุรกรรม บางคนคิดว่าการที่ไม่ใส่เคสถือว่าเป็นความประมาท ซึ่งเซอร์ริมองต่าง นี่คือพฤติกรรมของผู้มีอันจะกิน จริง ๆ ผู้คนเหล่านี้มีความสามารถระมัดระวังสูงมาก และรู้จักระดับความสำคัญในชีวิตสำหรับคนกลุ่มนี้ เวลาและความสะดวกสบายมีค่ามากกว่าราคา หรือมูลค่าของโทรศัพท์เครื่องใหม่
มีเงินซื้อใหม่
ถ้าหากเทียบกับรายได้ของเศรษฐกิจแล้ว ราคาของ iPhone ก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากนัก iPhone 14 เริ่มต้นที่ 829 เหรียญไปถึง 1,200 เหรียญ โดยในรอบ 6 ปีนี้ iPhone มีราคาเพิ่มขึ้นประมาณ 15%แต่ก็มีความน่าสนใจในตลาดเคส ซึ่งทาง Verify Market Research คาดว่าตลาดนี้จะเติบโตขึ้นเป็น 35,000 ล้านเหรียญภายในปี 2008 จาก 21,000 ล้านเหรียญในปี 2020 ที่มา Time ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิวด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ